โอ้ยของคริสต์มาสเต็มเลย โอ้ยอันนี้สวย สวัสดีค่ะ อยู่กับเน็ตกับช่องของเน็ตนะคะ Netty LuckyDay ช่วงนี้เน็ตไม่ค่อยได้ทำคลิปเลยไม่ใช่ไม่ว่างนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะอัดอะไรดี วันนี้เราก็เลยจะมาไป IKEA กันค่ะ จริงๆคลิป IKEA เนี่ยจะทำต้องนานแล้ว แต่ว่ามีการเลื่อนเปลี่ยนวันนิดหน่อยก็เลยไม่ได้ทำแล้วตอนนี้ก็เป็นเดือนธันวาด้วยที่ IKEA เนี่ยเขาก็จะมีพวกของแต่งบ้านแบบคริสต์มาสเยอะแยะมากมาย เดี๋ยววันนี้เน็ตจะพาทุกคนนะคะ ไปช็อปแล้วก็ไปดูไปอัปเดตของคริสต์มาสนะคะที่ IKEA กัน เดี๋ยวไปเจอกันที่ IKEA เลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ IKEA แล้วนะคะ สาขาเมกะบางนาค่ะ เดี๋ยวเดินเข้าไปข้างในกันเลย โอ้ยของคริสต์มาสเต็มเลย อันนี้ใครซื้อไปเป็นของขวัญปีใหม่ก็ได้นะ กล่องสวยมาก แพ็กเกจดีมาก ราคาไม่แรงเลย เนี่ย ซื้อได้เป็นของขวัญปีใหม่ได้นะคะ อันนี้เป็นแบบกล่องเล็กๆถ้วยเดียว แต่อันนี้เป็นแบบเป็นเซต ซื้อแบบไปจับฉลากได้เลยนะ อันเมื่อกี้ยังไม่ได้เข้า IKEA นะคะ เป็นของที่เขามาขายแบบมาจัด เซลล์จัดขายช่วงเทศกาล อันนี้ก็ดีนะ เป็นที่แบบ ที่จัดระเบียบลิ้นชัก โอ้นี่ไงไม้แขวน ไม้แขวนอันนี้ดีอะสีขาว 129 บาท โอ้ยอันนี้สวย อุ้ย แต่ลายเนี้ยสวย เอาดีไหม หมอนเต็มบ้านแล้วพี่ดิ่งก็บอกหมอนเต็มบ้านแล้ว แม่มันสวยมันเป็นแบบวินเทจ เอาไปดีกว่า อันหนึ่ง มีหมอนสองใบแต่เอาอันเดียว เอาไปอันหนึ่งดีกว่า หมอนเขาไล่แบบเป็นโทนสีเลยอะ ลายหมอนน่ารักมากเลยอะ สีแบบสวยมาก กล่องหลอดไฟเขาน่ารักจังเลยอะ อยากได้กล่องแต่ไม่อยากได้ไฟ ของคริสต์มาสเขาน้อยอะไม่ค่อยมีอะไรเลยอะ ที่เซ็นทรัลน่ะมีเยอะ ตอนนี้เรามาหาข้าวเที่ยงกินกันนะคะ อยู่ที่ร้านฮั่วเสงฮง อาหารมาแล้ว อันนี้ก็น่ากินปลาหมึกผัดไข่เค็ม อันนี้กะหล่ำปีทอดน้ำปลา ทอดมันกุ้ง เหลือปลาทอดอีกอันนึง ตอนนี้หิวมากเลยอ่ะ ไม่ได้กินข้าวเลย เพราะว่าเดินอย่างเดียวเลยวันนี้ เย้ ถึงบ้านแล้ว ตอนนี้ก็มืดแล้วนะคะ วันนี้เน็ตแอบไปแวะยูเนียนกับเซนลาดมาค่ะกลับตอนนี้ก็เลยแบบ มืดเลย เดี๋ยวเน็ตจะมาเปิดของที่เน็ตไปซื้อมาวันนี้ให้ดูนะคะ ว่าได้อะไรมาบ้างที่ IKEA นะคะ ไม่เยอะเลยเอาจริงๆ ชิ้นแรกที่เราได้มาก็คือ นี่ค่ะ เป็นปลอกหมอน หมอนอันเนี้ยค่ะ เนทจะเอามาเปลี่ยนใส่อันเนี้ย เพราะว่าอันนี้มันก็ดูแบบ เน่าๆแล้วไม่เคยเปลี่ยนเลย อันนี้นะคะ ราคา 199 บาทค่ะ เนทซื้อมาทั้งหมด 2 อัน เนทว่าจะมาวางให้มันแบบตัดกับสีแดง เนี่ยมันดูน่ารักดีอะ เขียวกับแดงตัดกันมันเหมือนแบบคริสต์มาสดี เดี๋ยวลองแกะมาดู อุ๊ย มัน ไม่ใช่ไซส์เดียวกันอะทุกคน ดูดิ เสียใจ คือเนยไม่รู้ว่าขนาดมันเท่าไหร่อ่ะ ก็เลยคิดว่ามันแบบเป็นไซส์เดียวกัน เดี๋ยวเราลองใส่ดูมันอาจจะได้ มันคนละไซส์จริงๆด้วยทุกคน ซื้อมาผิดอ่ะ มันมีไซส์เดียวนะ แล้วเนยก็เลยคิดว่ามันเป็นแบบ ขนาดมาตรฐานนะก็เลยซื้อมา เนี่ยมันไม่ใช่อ่ะ สวยไหมทุกคน เสร็จแล้ว ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเรามาดูชิ้นต่อไปกัน ชิ้นต่อไปก็คืออันนี้ อันนี้นะคะ เป็น ดอกไม้แล้วก็ซื้อแจกันมา แจกันอันนี้นะคะ เป็นแบบอันเล็กอะ ประมาณ 79 บาท อันนี้เนยซื้ออันเล็กมานะคะ อันนี้สีขาว ดอกสีขาวอันนี้ 19 บาท สีชมพูอันนี้นะคะ ดูดิน้องมีความหลุดลุ่ย ไม่มีเวลาเลือกอะ เน็ตรีบมากเลย สีชมพูอันนี้อยู่ที่ 29 บาท นี่ก็ซื้อมา 2 อัน นี่ก็คือจัดไม่เป็นหรอก ก็คือหยิบมั่วๆ ตอนแรกอะ คือจะเอาสีขาวอย่างเดียวทั้งหมดเลย แต่พอใส่แล้วมันดูแบบแปลกๆ ก็เลยเอาแบบชมพูมาแซมด้วย สอง แล้วก็มาใส่แจกันไว้ แล้วก็มาตั้งไว้เฉยๆ โอเค อันต่อไปก็คืออย่างสุดท้ายแล้วที่เนยซื้อมา นั่นก็คือ อันนี้เป็นที่ขัดส้วม เนทชอบเพราะว่ามันมีที่เก็บด้วย เราก็เก็บอย่างนี้ มันดูแบบเป็นที่เป็นทางดี ที่ซื้อเพราะว่าอยากได้ที่เก็บเท่านั้นเอง อันนี้นะคะอยู่ที่ 49 บาทค่ะ อันนี้เหมือนมันจะลดราคา อันนี้ก็เลยซื้อมา หมดแล้วค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลก็มีเท่านี้เลย โอเคค่ะ วันนี้ก็เนทขอไปก่อนนะคะ เพราะว่าเหนื่อยแล้วก็เพลียมากเลย เดี๋ยวคราวหน้าเนทจะมา พยายามอัดคลิปลงบ่อยๆนะคะ เนทก็อยากอัดคลิปลงบ่อยๆเหมือนกัน ก็ไม่รู้จะแบบ ถ่ายอะไรดีอะแต่จะพยายามลงบ่อยๆแล้วกัน โอเคค่ะ วันนี้เนทไปก่อนนะคะ แล้วก็ไว้เจอกัน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ